สรุปคาดหมายสภาพอากาศ เจ็ด วันข้างหน้าในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จะได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ที่แผ่เสริมลงมาปกคลุม ซึ่งจะส่งผลให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเป็น สอง ช่วงดังนี้ค่ะ ในช่วงแรกวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน พื้นที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรง ช่วงที่ สอง หลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป อุณหภูมิจะลดลงอย่างต่อเนื่อง และจะลดลงอย่างมาก โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียส กับมีลมแรง ลมที่พัดปกคลุมจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ มีความเร็ว สิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สภาพอากาศจะเปลี่ยนเป็นอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดคาดการไว้ที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดคาดการไว้ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ข้อควรระวังและการดูแลสุขภาพ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน โปรดระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้ง และมีลมแรงพัดปกคลุมค่ะ